อยากโพสต์ภาพนิ่งสร้างรายได้ใน Facebook ให้ AI ช่วยทำง่ายๆ โหลดติดตั้งแอป Gemini เข้ามาในมือถือก่อนนะครับ ลงชื่อเข้าใช้งานให้เรียบร้อย วิธีเริ่มทำง่ายๆ แตะที่ไอคอนเครื่องหมายบวก แตะที่แกลเลอรี่จะใช้รูปของเราในโทรศัพท์มือถือนะครับ เลือกรูปภาพเสร็จแล้วแตะเสร็จสิ้น แตะที่ช่องถาม Gemini เราต้องการอยากได้อะไรให้รูปภาพออกมาแบบไหนพิมพ์ได้เลยนะครับ พิมพ์เสร็จแตะที่ส่ง AI จะสร้างรูปภาพออกมาใหม่ให้เรานะครับ ถ้าต้องการปรับเปลี่ยนใหม่พิมพ์ที่ช่องถาม Gemini ได้นะครับ ถ้าได้ตามที่ต้องการแล้ว แตะที่รูปภาพ ต่อไปแตะที่ไอคอนบันทึกเพื่อให้รูปภาพเก็บไว้ในมือถือของเรา ยกตัวอย่างว่าโพสต์เรียบร้อย แตะที่ดูข้อมูลเชิงลึกและโฆษณา ตรงที่คุณภาพเนื้อหา ถ้าขึ้นเราไม่พบปัญหาด้านเนื้อหาใดๆ รูปภาพเป็นต้นฉบับของเราและสามารถสร้างรายได้ได้นะครับ